สวัสดีพี่น้องป้องปาย <laughs> มื้อนี้เฮาสิมาขุด ลูกก็ใช่แม่นลูก โอ้ย มาขุดหยังฮึ หยังฮึ จิโป่มบ่
จิโป่ม
จิโป่ม
จิหล่อ
อีหล่อ จิหล่อ ภาษาไทยยังบ่จักเด้อ
จิโป่มไง
กุจิยัง
จิโป่มยังวะ
จิโป่มบ่ เออ ภาษาไทยกูเกิดจิโป่มบ่
ภาษาไทยเขาเอิ้นจิโป่ม ภาษาลาวเอิ้นว่าจิหล่อ
มาขุดซื่อๆ ได้พี่น้อง บ่ได้กินได้นี่เนี่ย อย่าว่ามากินนี่ได้มัน
ต้องซูมค่ะ ต้องซูมค่ะ
โอ้ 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 เด่นดองดองเลยพี่น้อง
เอ้า นึกว่าถ่ายแล้วเด้อยาย
ถ่ายแล้วก็ตัดไปเดี๋ยวบ่หันนั่นเด็กดอยเด็กน้อยให้ โอ้ย
น้องกาย น้อง
ไม่แล้ว ไม่แล้วพี่น้อง สิได้ได้ก็ได้
ระยะไป
ฉันนี่ตื่นเต้นมากเลย เพราะฉันเอียงแล้วบ่ได้ผ่านการขุดอันนี้มา บ่กินบ่ได้ได้แต่อยากเบิ่งสินะ
แมลงก็กินไม่ได้เหรอ
ไม่ได้สิ
ตาย นึกว่าแมลงก็กินได้
แต่ขุดเก่งมากเลย
ขุดเก่ง โอ้ย
อย่าฟ้าวไปนะ เออ พลีจะหันแหละ อันนั้นก็ได้ เพิ่นว่าอุ้มแน่ว่าซั่น โอ้ย
จิเกน ย่างไปเบิ่งเองก็สู น้องกายยังบอกอยู่ เลิกเถอะวะ ดินมันอ่อน
โอ้ย เรียบร้อย